ทุพพจชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้ดื้อรั้นว่ายาก คราวหนึ่งในฤดูพรรษา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับยังพระเชตวันมหาวิหาร ครั้งนั้นปรารภกับภิกษุผู้ว่ายากดื้อดึงเอาแต่ใจตนรูปหนึ่ง ซึ่งมักมีเหตุให้ทรงต้องยกข้อธรรมมาอธิบายให้ปัญญาแก่สงฆ์สาวกอยู่เสมอ ความประพฤติต่างๆของหมู่สงฆ์เป็นที่มาของพระวินัยอันกำเนิดแต่พุทธกาลครั้งนั้น ในพรรษาดังกล่าวครั้งนี้ ก็มีเหตุจากความดื้อ ความว่ายากสอนยาก จากภิกษุในพระเชตวันเช่นเดิม ท่านนี่ว่ายากเหลือเกิน ตำรานอกพระสูตรเช่นนั้นน่ะ ไม่ควรศึกษาเลย เราจะศึกษาตำราใดมันก็เป็นเรื่องของเรา ท่านอย่ามายุ่งเลย อย่างท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรดีหรือไม่ดี อะไรควรหรือไม่ควร ภิกษุหนุ่มเอ่ย เจ้าช่างดื้อรั้นเหลือเกิน แม้แต่ภิกษุที่อาวุโสกว่าเจ้า ให้คำแนะนำ เจ้ายังไม่เชื่อฟัง ภิกษุรูปนี้ทำตัวเหลวไหลจริงๆ ไม่ว่าใครจะพร่ำสอนยังไงก็ไม่สนใจ เฮ้อ เห็นแล้วหงุดหงิดจริงๆ บัวใต้โคลนตมแท้ๆ เอาเถิด ปล่อยเขาไปเถิด เมื่อเขามีความโมหะความหลง ท่านก็อย่ามีโทสะความโกรธตามเคย เรื่องภิกษุดื้อรั้นว่ายากนี้ เมื่อหมู่สงฆ์ยกขึ้นเป็นข้อปุจฉาในธรรมสภาคราวหนึ่ง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุรูปนี้ช่างดื้อรั้นเหลือเกิน แม้แต่ภิกษุที่อาวุโสกว่าเจ้า ให้คำแนะนำเจ้า เจ้ายังไม่เชื่อฟัง ภิกษุรูปนี้ทำตัวเหลวไหลจริงๆ ไม่ว่าใครจะพร่ำสอนยังไงก็ไม่สนใจ เห็นแล้วหงุดหงิดจริงๆ บัวใต้โคลนตมแท้ๆ เอาเถิด ปล่อยเขาไปเถิด เมื่อเขามีความโมหะความหลง ท่านก็อย่ามีโทสะความโกรธตามเลย เรื่องภิกษุดื้อรั้นว่ายากนี้ เมื่อหมู่สงฆ์ยกขึ้นเป็นข้อปุจฉาในธรรมสภาคราวหนึ่ง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุรูปนี้ช่างดื้อรั้นเหลือเกิน ไม่ว่าใครจะตักเตือน ก็ไม่เคยเชื่อฟัง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ไม่ใช่บัดนี้เท่านั้น ที่ภิกษุผู้นี้เป็นผู้ว่ายาก แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้ว่ายากเช่นกัน และด้วยความเป็นผู้ว่ายาก ไม่กระทำตามโอวาทแห่งบัณฑิต บัณฑิตนั้นจึงถูกแทงถึงสิ้นชีวิต เพื่อจะสาธกยกข้อธรรมให้ภิกษุนั้นได้รำลึกเห็น พระองค์จึงทรงใช้ปุพเพนิวาสนุสติญาณระลึกถึงอดีตชาติ เล่าทุพพจชาดกขึ้นในบัดนั้น ครั้งหนึ่ง เมื่อแคว้นกาสี ผลัดมหาราชพระองค์ใหม่ในต้นแผ่นดินพระเจ้าพรหมทัต ครั้งนั้นเมืองพาราณสียังอยู่ในการรื่นรมย์ ข้าแต่มหาราช พวกกระหม่อมได้จัดเตรียมงานเลี้ยงฉลองการครองราชย์ของพระองค์ไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ดีแล้วละ พวกท่านจงนำอาหาร เครื่องดื่ม ออกมาให้ผู้คนทั้งหลายได้ดื่มกินกันเถิด ให้ผู้คนหยุดทำงานเลี้ยงฉลองกันให้เต็มที่ การค้าวานิชรุ่งเรือง ผู้คนจากทุกสารทิศหลั่งไหลมาชื่นชมบารมีพระราชา การละเล่นหลายอย่างล้วนมีให้ชมกันตลอดวันตลอดคืน ฮ่าฮ่าฮ่า มีความสุขจริงๆ นอกจากกรรณิกาอันดุจดอกไม้หลากสีที่อุเชนีแล้ว อาหารแพรพรรณและการละเล่นที่นี่ก็ถูกใจข้าไม่แพ้กันเลย ดีจังเลยที่เราได้มาร่วมฉลอง ไปไป ไปทางโน้นกันเถอะ คนมุงดูทางโน้นเยอะแยะเลย สงสัยจะมีการแสดงดีๆให้ดู มิใช่แต่ในกำแพงพระนครหลวงเท่านั้น ที่มีการร้องรำเลี้ยงอาหารกันครึกครื้น แม้ในชนบทนอกกำแพง ก็สนุกสนานไม่ต่างกันเลย โห อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกเลยเรา เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เอ อันนั้นก็น่ากินนะนั่นน่ะ ดูสิจ๊ะลูก ตรงนั้นมีการแสดงร่ายรำ น่าดูจริงๆ เราเข้าไปดูกันไหม ไปสิท่านแม่ แต่ขอไปกินขนมตรงโน้นก่อนได้ไหมขอรับ แม้บุตรหญิงและกุมารีที่อยู่ในตระกูลสูง ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ชมเมือง ก็ยังสนุกสนานจากการดูและการฟังจากไกลๆ พี่ดูนั่นสิจ๊ะ ชายคนนั้นกินทั้งอาหาร ดื่มทั้งสุรา มูมมามไปหมด เมาแล้วก็ร่ายรำตามนางรำ ดูตลกจริงๆ ไหนๆ ตรงไหนกัน ตรงนั้นน่ะเหรอ ตลกดีจริงๆด้วย ดูตรงโน้นสิ มีนางรำด้วยนะ สวยจริงๆ ในเวลานั้น มีนักแสดงผาดโผนสองคน เดินทางมายังนิคมชนบทแห่งนี้ คนหนึ่งสูงวัยเป็นอาจารย์ อีกคนเป็นศิษย์หนุ่มแน่น สุขุม และอ่อนน้อม โอ้โห ที่เมืองนี้จัดงานแสดงกันอยู่ด้วย ดีละ ชนบทที่นี่และที่เราควรจะแสดงวิชาเหาะข้ามอาวุธกันศิษย์เอ๋ย ถ้าอย่างนั้นเราไปหามุมแสดงดีๆกันเลยไหมครับท่านอาจารย์ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง พาราณสีไม่มีเวลาหลับนอน เราจะแสดงเมื่อใดก็ได้ เจ้าอย่าเพิ่งเร่งรีบไปเลย ตอนนี้เราไปหาที่นั่งดื่มกินกันดีกว่า พูดแล้วก็เปรี้ยวปาก ความครึกครื้นของอาจารย์มักมีสุราร่วมสนุกด้วยเสมอ ศิษย์หนุ่มรู้ความไม่ควรนั้น แต่สุดจะทัดทาน เฮ้อ เมาอีกตามเคย จะแสดงผาดโผนได้อย่างไรกัน หากดื่มสุราจนมึนเมาไม่ได้สติ ยากจะห้ามปรามจริงๆอาจารย์เรา บุญหรือกรรมบันดาลก็สุดจะเดา ที่เกิดมีนักเที่ยวนักดื่มที่นั่งร่ำสุราอยู่ก่อน จำทั้งศิษย์และอาจารย์ได้ นั่นนักแสดงเสี่ยงตายข้ามหอกสี่เล่มมิใช่หรือ นี่คงจะมาเปิดการแสดงที่บ้านเราสินะ งั้นต้องไปทักทายให้แน่ใจเสียแล้ว ได้ชนเหล้าสักแก้วก็คงดีไม่น้อย นักแสดงกระโดดเหาะตัวอาจารย์นี้ เป็นคนโอ้อวดและดื้อรั้นไม่เชื่อใคร เมื่อมีคนมาทักทายก็หลงปลื้ม สหายเอ๋ย เรื่องกระโดดข้ามหอกนี่นะ ในอนุทวีปนี้ไม่มีใครสู้ข้าได้หรอก ข้าตระเวนแสดงไปทั่ว กี่ที่กี่ที่ก็มีแต่คนตื่นเต้นตกใจในฝีมือของข้า ว่ากันว่ามีแต่ข้านี่แหละที่แสดงได้ดีหวาดเสียวกว่าใครๆ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ๆ เราก็เคยได้ยินเช่นนั้นเหมือนกัน ผู้คนต่างลือกันว่าท่านนักแสดงกระโดดได้ไกลกว่าผู้ใด โอ้โห อย่างนั้นเลยหรือ ท่านนักแสดงผู้นี้ฝีมือเก่งกาจเพียงนี้เชียวหรือ จริงๆ ข้าก็ได้ยินข่าวลือเช่นนั้นเหมือนกัน ฮะฮะ ก็ถูกอย่างที่พวกท่านเคยได้ยินมานั่นแหละ ขนาดศิษย์ของข้าเองที่สอนมันมากับมือ แม้จะร่ายรำได้ทุกกระบวนท่า หรือแสดงอื่นได้เหมือนกับข้า แต่ที่ไม่อาจจะกระทำได้เหมือนกับข้าก็คือ การกระโดดสูงและไกลข้ามหอกแหลมคม อันปักเรียงกันไว้ได้ไกลเท่าข้าเลย พูดแล้วจะหาว่าคุย พอสุราเข้าลำคอ นักแสดงตัวเอกก็ร่ายรำคำโอ้อวดไม่หยุด สหายเอ๋ย ว่าแล้วจะหาว่าคุยนะ ข้าจะเล่าให้ฟัง ทุกสถานที่ที่เราแสดงนั้น จะมีวิหารสูงดังชนบทบ้านนี้เหมือนกัน แม้จะสูงเพียงใด ข้าก็จะขึ้นไปยืนสง่า อวดร่างสมส่วนแล้วก็ร่ายรำให้ดูจนเพลินตา จากนั้นก็จะวิ่งให้เร็วประดุจลูกธนู แล้วก็กระโดดขึ้นสูงถีบร่างไปได้ไกลกว่านักกีฬาคนใด หอกสี่เล่มที่ปักไว้บนพื้นดิน ข้าก็สามารถข้ามได้อย่างง่ายดาย คนดูทั้งหลายปรบมือให้ข้าดังสนั่น ทุกคนต่างทึ่งในความสามารถนี้ของข้ากันหมด เฮ้อเฮ้อ อาจารย์ขี้อวดเล่าถึงการแสดงผาดโผนของตนให้นักดื่มที่นั่นฟังอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าเหตุร้ายได้มาถึงตัวแล้ว ในชนบทอื่น ท่านอาจารย์กระโดดได้สี่เล่มหอก แล้วชนบทบ้านข้านี่เล่า ท่านยังกระโดดได้เท่าเดิมอยู่เท่านั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า สบาย เจ้าจะเอากี่เล่มล่ะ สัก5เล่มเลยดีไหม เดี๋ยวข้าจะกระโดดให้เจ้าดูเอง แหม มาลองดี เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เห็นกับตาวันนี้ละ ข้าจะแสดงการกระโดดหอก5เล่มให้ดู จริงหรือ เป็นบุญตาของข้ายิ่งนัก หอก5เล่มนี่ ถือว่าทำลายสถิติที่เคยแสดงไว้ที่ไหนๆเลยนะท่าน ดีเลย ข้าจะได้ไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง ว่าข้าได้ชมท่านกระโดดข้ามหอกตั้ง5เล่ม รับรองต้องมีคนอิจฉาอยากดูเหมือนข้าแน่ๆ มานพหนุ่มผู้เป็นศิษย์ได้ยินคำอวดดีเขาก็ห้ามปรามอาจารย์ไว้ ท่านอาจารย์ ท่านไม่เคยกระโดดข้ามหอก5เล่มมาก่อน อย่ากระทำในสิ่งที่ไม่เคยกระทำเลย โถ่เอ้ย เจ้าศิษย์ด้อยฝีมือ หอกแค่5เล่ม ทำไมเราจะทำไม่ได้ ก็แค่เพิ่มมาอีกเล่มเดียวจะเป็นไรไป แต่ครั้งนี้ท่านดื่มสุราเสียเมามาย มันจะยิ่งยากกับการบังคับตัวเองให้เคลื่อนไหวตามใจได้นะท่านอาจารย์ เราเป็นอาจารย์เจ้านะ เจ้าเป็นแค่ศิษย์ จะมาสั่งสอนอาจารย์ได้เช่นไร อย่ามาห้ามข้าเลย ข้าจะแสดงให้พวกนี้ได้เห็นในฝีมือที่เก่งกาจของข้า ถึงเจ้าจะห้ามอย่างไร ข้าก็ไม่ฟังหรอก เมื่อเป็นเช่นนี้ การแสดงกลางชุมนุมชนหลังจากนั้น จึงเป็นการกระโดดข้ามหอกเสี่ยงตาย5เล่ม ตามคำโอ้อวดของอาจารย์ผู้ดื้อรั้น นี่เพิ่มไปอีกเล่ม เป็น5ทีนี้ละ จะได้ตะลึงกันตาค้างแน่ๆ นักแสดงฝีมือดีอย่างเราสบายอยู่แล้ว เฮ้อ 5เล่มก็5เล่มเถอะ ถึงเวลาแสดงจริง อาจารย์นักกระโดดหอกก็ขึ้นไปทำท่าเรียกลมปราณตามวิชาตน สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ เรียกพลังกันหน่อย ได้กลิ่นเหล้ามาตรึมเลย โอ้ย ตาลายไปหมดแล้ว เพิ่มสมาธิสักหน่อยดีกว่า หลังจากเรียกลมปราณยืนทำสมาธิแล้ว อาจารย์ขี้อวดท่านนี้ก็ร่ายรำตามตำรา เพื่อขยายกล้ามเนื้อเรียกกำลังตามข้อต่างๆทั่วร่างกาย ก่อนออกวิ่งอย่างเร็ว เมื่อออกวิ่งอย่างรวดเร็วแล้ว นักแสดงผาดโผนผู้เป็นอาจารย์ ก็ถีบตัวเองกระโดดลอยข้ามหอก เล่มที่1 2 3 และเล่มที่4 ได้อย่างง่ายดายเหมือนทุกครั้ง ง่ายเหมือนปอกกล้วย ผ่านไปสี่เล่มแล้ว เห็นไหม ต่อไปก็เล่มสุดท้ายแล้วละ เล่มที่ห้า พอเลยตัวมาถึงหอกเล่มที่ห้า การยกน้ำหนักตัวผ่านหอกเล่มนี้ของอาจารย์นั้น มันยากเกินจะทำได้ เอ้า เฮ้ย ลอยก่อนสิ ลอยก่อน จะรีบลงทำไมวะ ตายตายตาย ตายแน่ โยกตัวไม่ขึ้น อีกนิดเดียวก็จะพ้นแล้ว ลอยอีกหน่อยสิ อาจารย์ผู้โชคร้าย รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงดึงลงต่ำไปเรื่อย จนถึงความวิบัติ ต้องเสียชีวิตไปอย่างไม่ควรเลยแท้ๆ เฮ้ย ไม่พ้นเลยแน่เรา ตายแน่ๆ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ช่วยข้าด้วย โอ๊ย และแล้วจุดจบของนักกระโดดผู้ไม่ยอมฟังใคร แม้แต่จากศิษย์ที่รักและหวังดี ก็มีสภาพอนาถ หอกเล่มที่ห้าปักทะลุกลางหลังขึ้นมาถึงท้อง เลือดไหลเป็นทางตามด้ามหอกเล่มที่ห้าที่เพิ่มมาด้วยความอวดดีและดื้อดึงของท่านอาจารย์ และก็เป็นเล่มที่ทำให้เขาได้พบจุดจบอีกเช่นกัน ในพุทธกาลครั้งนั้น พระพุทธศาสดาประชุมชาดกเรื่องนี้ว่า อาจารย์นักกระโดด กำเนิดเป็นภิกษุผู้ว่ายาก มานพผู้เป็นศิษย์ เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า